เซนทอร์ สัตว์ประหลาดครึ่งคนครึ่งม้า เซนทอร์เป็นสัตว์ประหลาดครึ่งคนครึ่งม้าในตำนานกรีก มีลำตัวเป็นมนุษย์ เชื่อมต่อกับส่วนเอวของม้า เกิดจากแม่ที่เป็นนางไม้ และกษัตริย์ที่เป็นมนุษย์ แต่ไม่ใช่ความยินยอมของนางไม้ ทำให้เหล่าเซนทอร์เกลียดชังผู้เป็นพ่อ พวกมันอาศัยอยู่บนภูเขา ในป่าหรือในถ้ำ ล่าสัตว์ป่าเพื่อเป็นอาหาร และใช้หินหรือกิ่งไม้เป็นอาวุธ และต่อมาได้สร้างอาวุธเป็นของตนเอง ในตำนานแบ่งเซนทอร์ไว้สองตระกูล โดยตระกูลที่หนึ่งเกิดจากอิคซอน อันธพาลแห่งสวรรค์ที่ขึ้นชื่อ กับอีกตระกูลที่เกิดจากโครนัส เซนทอร์อิคซอนมีพละกำลังมาก ป่าเถื่อนดุร้ายชอบดื่มไวน์ไล่จับผู้หญิง เวลาเมาก็ทะเลาะวิวาทไปทั่ว ขโมยทรัพย์สินและทำลายข้าวของ ทำให้เหล่าเทพรังเกียจเซนทอร์พวกนี้ ในทางตรงข้าม เซนทอร์ตระกูลโครนัส มีชื่อว่าไครอน เป็นเซนทอร์ที่ดี ตำนานเล่าว่า ทันทีที่แม่คลอดไครอนออกมานั้น นางก็ทอดทิ้งเขาทันที เพราะรังเกียจลักษณะที่เป็นครึ่งคนครึ่งม้า โชคดีที่เทพเจ้าอพอลโลแห่งดวงอาทิตย์ ความรู้และดนตรีมาพบเข้า ไครอนจึงถูกรับไปเลี้ยง และได้รับการศึกษาศิลปะการแพทย์ การพยากรณ์และดนตรี นอกจากนี้พี่สาวฝาแฝดของเทพอพอลโล ที่ชื่ออาร์เทมิส เทพีแห่งจันทรา ก็สอนวิธีการยิงธนูและการล่าสัตว์ให้ไครอนด้วย ด้วยเหตุนี้เองไครอนจึงมีความสุขุม และมีความรู้แตกต่างจากเซนทอร์ตัวอื่นๆที่ดุร้ายกว่า เนื่องด้วยความรู้ความเชี่ยวชาญในเรื่องศาสตร์หลากหลายแขนง ทั้งการต่อสู้ เภสัชศาสตร์ แพทยศาสตร์ และพฤกษศาสตร์ ทำให้ไครอนได้รับความไว้วางใจให้เป็นครูของผู้กล้าหลายคน ในเทวตำนานกรีกหลายคน น่าเศร้าที่วาระสุดท้ายของไครอน เกิดจากศิษย์ของตนเอง เฮอร์คิวลิสยิงธนูพิษพลาดมาโดนไครอน แม้ว่าไครอนจะเป็นอมตะ แต่พิษที่รักษาไม่หาย จะทำให้เขาทรมานไปตลอดกาล ไครอนจึงสละความเป็นอมตะทิ้งไป เมื่อเทพซีอุสเห็นเช่นนั้น จึงนำไครอนขึ้นไปประดับเป็นดาวบนท้องฟ้า เพื่อรำลึกถึงคุณงามความดีของเขา ไครอนจึงกลายเป็นกลุ่มดาวคนครึ่งม้าตั้งแต่นั้นมา หลายคนอาจจะไม่รู้ว่ามีเซนทอร์เพศเมียด้วย เรียกว่าเซนทอไรหรือเซนทอเรส แต่ไม่ค่อยถูกถามถึงหรือเป็นที่แพร่หลายเท่ากับเซนทอร์เพศผู้ ม้านิลมังกร สัตว์ประหลาดครึ่งม้าครึ่งมังกร มีหางนาค จากเรื่องพระอภัยมณี ม้านิลมังกร เป็นสัตว์ประหลาดที่ปรากฏเฉพาะในวรรณคดีเรื่องพระอภัยมณี ที่แต่งขึ้นตามจินตนาการของสุนทรภู่ เป็นพาหนะของสุดสาคร ลูกของพระอภัยมณี ม้านิลมังกรมีลักษณะของม้าและมังกรผสมกัน โดยมีส่วนหัวเป็นมังกร ส่วนตัวจนถึงขาเป็นม้า มีหางหน้า เขี้ยวเป็นเพชร ลำตัวเป็นเกล็ดสีดำแวววาว แข็งแกร่งเหมือนชุดเกราะฟันแทงไม่เข้า มีกำลังมากเหมือนยักษ์ ดุร้ายยิ่งนัก กินทั้งคน ปูปลา สัตว์น้อยใหญ่เป็นอาหาร วิ่งได้ทั้งบนบกและในน้ำ คล่องแคล่วว่องไวราวกับเหาะเหิน และรู้ภาษาคน ข้อด้อยเพียงอย่างเดียวของมันก็คือเป็นหมัน ไม่สามารถสืบพันธุ์ต่อได้ เรียกว่าสัตว์วิเศษที่มีเพียงตัวเดียวในโลก มีการคาดเดาว่าสุนทรภู่ได้ไอเดียเรื่องม้านิลมังกร มาจากกิเลนของจีน หรืออาจจะมาจากนิยายอาหรับที่มีม้าวิเศษ วิ่งบนแผ่นดิน บนน้ำและเหาะได้ ม้านิลมังกรปรากฏตัวครั้งแรกที่ชายหาดของเกาะแก้วพิสดาร แล้วสุดสาครไปพบเข้าโดยบังเอิญ จึงนำไปบอกพระโยคีหรือพระฤาษีแห่งเกาะแก้วพิสดาร พระโยคีเห็นว่ามันมีอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์เป็นสัตว์ที่มีนิสัยกล้าหาญและมีสง่าราศี จึงคิดจะจับไว้ให้สุดสาครใช้เป็นพาหนะ แต่เพราะว่ามันดุร้ายมาก พระโยคีจึงได้สอนมนต์ให้สุดสาครใช้กำราบม้านิลมังกร รวมทั้งให้ไม้เท้าวิเศษกับสายสิญจน์ของตนไปใช้ต่อสู้กับม้านิลมังกรด้วย สุดท้ายแล้ว ม้านิลมังกรก็ถูกปราบจนเชื่อง กลายเป็นสัตว์พาหนะของสุดสาคร และเป็นสัตว์เลี้ยงที่ซื่อสัตย์ภักดีต่อนายอย่างมาก จะเห็นได้จากภายหลังตอนที่สุดสาครพบกับอันตรายมันก็มาช่วยไว้ได้ทัน ทั้งยังช่วยต่อสู้ศัตรูที่เป็นทั้งคนหรือผี แม้ว่าม้านิลมังกร จะปรากฏตัวเฉพาะในวรรณคดีเรื่องพระอภัยมณีเท่านั้น แต่มันก็มีบทบาทสำคัญในเรื่องอย่างมาก และเป็นที่นิยมจนกลายเป็นสัญลักษณ์ และฉายาของสโมสรระยอง FC สโมสรฟุตบอลในระดับไทยลีกดิวิชั่น 1 นอกจากนี้เวลาพูดถึงสัตว์ในเรื่องพระอภัยมณี เชื่อได้เลยว่าทุกคนต้องนึกถึงม้านิลมังกรทันที
ม้าถีบลูกชายเจ้าของฟาร์มจนหัวใจหยุดเต้นเกือบตาย ม้าเป็นสัตว์เลี้ยงที่มนุษย์นิยมเลี้ยงใช้งานตั้งแต่โบราณ พวกมันมีนิสัยขี้กลัว หวาดระแวง และยังรักสงบ ดังนั้นเราจึงไม่ค่อยได้ยินข่าวว่าพวกมันทำร้ายมนุษย์หรือสัตว์อื่นสักเท่าไหร่ ถ้าจะมีก็คือพวกม้าป่าที่ไม่ได้ถูกมนุษย์เลี้ยงดูตั้งแต่ยังเล็ก พวกนี้จะมีสัญชาตญาณของสัตว์ป่าที่ดุร้าย และมีความระมัดระวังตัวสูง แต่กระนั้นม้าที่มนุษย์เลี้ยงไว้ก็ยังมีข่าวทำร้ายคน อย่างเช่นข่าวที่ว่าม้าถีบลูกชายของเจ้าของฟาร์มจนหัวใจหยุดเต้นเกือบตาย หนุ่มคนนี้เป็นลูกชายของเจ้าของฟาร์ม ซึ่งเลี้ยงม้าไว้กว่า 50 ตัว เหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นจากการตรวจสุขภาพประจำปีของสัตว์ทุกตัวในฟาร์ม ดูเหมือนว่าเขาจะไปช่วยงานพ่อแม่ ด้วยการต้อนม้าให้เข้ามุม จากนั้นก็รอให้มันสงบลง ก่อนที่จะทำการตรวจสุขภาพ เพื่อไม่ให้เป็นอันตรายแก่คนและม้า แต่เรื่องไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น เมื่อเจ้าม้าตัวหนึ่งที่ถูกต้อน เกิดอาการหวาดกลัวจนควบคุมตัวเองไม่ได้ มันพุ่งเข้าใส่ชายหนุ่ม และถีบเข้าไปที่หน้าอกของเขาเต็มๆ จนเขาล้มลงไปนอนที่พื้น และเกิดภาวะที่ทางการแพทย์เรียกว่า ภาวะไหลเวียนโลหิตล้มเหลว และหัวใจหยุดเต้นจากอุบัติเหตุ เขาถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลทันที และต้องทำการผ่าตัดรักษา โชคดีที่ดูเหมือนว่าการรักษาจะรักษาได้ทันเวลา และรอดชีวิตมาได้ เรื่องนี้ถือเป็นอุทาหรณ์เตือนใจให้กับใครหลายๆคนได้ แม้ว่าม้าจะเป็นสัตว์ที่รักสงบก็จริง แต่เมื่อมันจำเป็นต้องต่อสู้ หรือรู้สึกว่าถูกคุกคาม พวกมันก็เป็นอันตรายต่อคนได้ ไม่แพ้สัตว์กินเนื้อ ม้าตัวเต็มวัยมีน้ำหนักอยู่ที่ 400-600 กิโลกรัม จึงไม่น่าแปลกใจที่ลูกถีบของมันจะมีอานุภาพรุนแรง ขนาดที่ทำให้กระดูกหัก หัวใจหยุดเต้นและเสียชีวิตได้ ตามปกติแล้ว พวกมันจะใช้ขาหลังสองข้างถีบศัตรู หรือคนที่มายืนอยู่ด้านหลังของพวกมัน แต่ถึงจะยืนอยู่ข้างหน้า พวกมันก็สามารถใช้สองขาหน้าถีบศัตรูได้เช่นกัน เพราะฉะนั้นอย่าได้ประมาทอย่างเด็ดขาดเมื่อคุณอยู่ใกล้ๆกับม้า